สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ วันนี้มีกระเป๋ามาฝากกันอีกเหมือนเดิมนะคะ ที่นี่ทุกอย่างคุณจะต้องได้รู้ได้ดูได้เห็นประกอบการตัดสินใจซื้อค่ะ ช่วงหลังแอดมินจะนำคลิปที่นำกระเป๋ามาให้ทุกคนได้ดูทั้งสีที่เป็นสีภายใน ห้องแล้วก็สีที่เป็นสีธรรมชาติก็คือ ออกแดดนั่นเองค่ะ คุณจะได้ ดูได้ ประกอบในการตัดสินใจนะคะ ใบนี้เป็นกระเป๋าที่สามารถสะพายแบบ cross body ก็ได้ สะพายไหล่ก็สวยนะคะ สายของกระเป๋าเนี่ยเป็นส่วนผสมของสายหนัง แล้วก็สายที่เป็นสายโซ่เราสามารถปรับเปลี่ยนสายให้ตามไลฟ์สไตล์ที่เราชอบได้เลย ตัวกระเป๋าวัสดุเป็น หนังนะคะ ด้านหน้าของตัวกระเป๋าเราจะเห็นโลโก้ของแบรนด์ได้ชัดเจนมากนะคะ เป็นแบบฝาเปิดตัวกระดุม ใช้แบบไหนด้านหลัง เราสามารถใช้งานได้ไหม เดี๋ยวแอดมินพาคุณไปดูกันแบบละเอียดละเอียดนะคะ ถ้าใครเบื่อก็สามารถเล่นคลิปได้ แต่แอดมินอยากจะให้คุณดูแบบละเอียดละเอียดปิดเสียงก็ได้ค่ะ คุณสามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวนี้ ตัวฝาเปิดปิดเป็นแบบนี้นะคะ เราเปิดขึ้นมาเนี่ยภายในก็จะมี ตัวช่องให้เราได้ใช้งานอีกหนึ่งช่อง แล้วก็ช่องหลัก ขนาดของกระเป๋าอยู่ที่ประมาณ 8 นิ้วครึ่ง สามารถใส่โทรศัพท์ได้ ส่วนกระเป๋าสตางค์แอดมินแนะนำขอเป็นไซส์ medium ลงมาก็คือ 6 นิ้วครึ่ง 4 นิ้ว 5 นิ้ว จะหยิบจับใช้งานได้สะดวกมากกว่านะคะ ด้านหลังค่ะ มีช่อง 1 ช่องนะคะ เราสามารถใช้งานได้ ข้อดีของ Michael Kors หรือ MK เนี่ย ฟังก์ชันการใช้งานจะตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เราสามารถใช้งานได้คุ้ม เขาคิดมาให้เราเรียบร้อยแล้ว อันนี้ในส่วนของสายที่แอดมินบอกคุณนะคะว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนดีไซน์ของสายให้ตามไลฟ์สไตล์ของเราได้ ห่วงตรงนี้ทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะ มันสามารถหมุนได้รอบทิศทางเลย 380 องศาแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานเนี่ยไม่ต้องกังวลในเรื่องของห่วงที่จะมีปัญหาค่ะ อะไหล่ของห่วงสายจะเป็นสีทองนะคะ ทั้งส่วนของโลโก้ก็เช่นเดียวกัน รุ่นนี้ มีพร้อมส่งถูกใจชอบใจก็ทักทายกันมาได้นะคะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ